ถึงที่สุดเขื่อนไซยบุรีจะส่งผลกระทบกับคนประมาณ60ล้านคนเขื่อนไซยบุรีเนี่ยเกิดขึ้นในลาวผู้ที่เข้าไปก่อสร้างเป็นบริษัทไทยผู้ที่รับซื้อไฟก็เป็นของคนไทยก็คือกฟพปัญหาก็คือว่าการก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเนี่ยส่งผลกระทบ กับแม่น้ำโขงและชุมชนในลุ่มน้ำโขงทั้งหมดเราก็มาดูว่ามันมีช่องอะไรบ้างพอที่จะใช้กฎหมายมาคุ้มครองชุมชนมาคุ้มครองประชาชนและสิ่งแวดล้อมเราก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยมีสารปกครองซึ่งก็สามารถฟ้องได้เฉพาะ กรณีการกระทําทางปกครองของหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเกิดการกระทํานั้นเกิดขึ้นในไทยหรือนอกประเทศไทยแต่ถ้าส่งผลกระทบต่อคนไทยคนไทยก็มีสิทธิ์ฟ้องได้สยบุรีก็เป็นลักษณะแนวนี้ค่ะปัญหาตอนนี้คือที่ผ่านมาเมื่อเราฟ้องเมื่อปี2555ซึ่งใน2555เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีเหตุเราไม่เกิดขึ้นเพราะโครงการยังไม่ได้ก่อสร้างแต่ว่าเรามาพบอีกว่ากฟผซึ่งเป็นรัฐวาิสาหกิจถือว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองชนิดหนึ่งในประเทศไทยเราก็ดูว่าแล้วมันมีกฎหมายอะไรคุ้มครองปรากฏว่าสารปกครองเนี่ยให้คำจับกัดความของผู้ฟ้องคดีก็คือว่าเป็นผู้ที่อาจจะได้รับ ผลกระทบไม่ใช่แค่ผู้เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบหรืออาจจะได้รับผลกระทบเราก็ใช้คําว่าช่องเนี้ค่ะคําว่าอาจจะก็หมายความว่าเป็นการฟ้องเพื่อคุม้มครองได้เราก็เลยเอาช่องของกฎหมายตัวนี้เนี่ยมาปรับใช้กับการฟ้องเพื่อเพิกถอนสัญญาซื้อไฟฟ้าคดีนี้เนี่ย ต้องพูดว่าเป็นคดีแรกในประเทศไทยที่มีการฟ้องเพื่อให้มีการรับรองสิทธิ์ในลักษณะของผลกระทบข้ามพรมแดนเพราะว่าตัวโครงการอยู่ในต่างประเทศก็คืออยู่ในลาวแต่ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยกับชุมชนในประเทศไทย8จังหวัดลุ่มน้ําโขงที่มีการฟ้องคดีเราฟ้องเมื่อปี2555 7สิงหาคม2555ปรากฏว่าศาลปกครองกลางเนี่ย มีคำสั่งไม่รับฟ้องส่งคำส่งคำสั่งไม่รับฟ้องมาเมื่อช่วงประมาณกุมภาห้าหกเราก็อุทธรโดยอุทธรว่าคาดีนี้สามารถรับฟ้องได้เพราะเป็นการกระทําทางปกครองเป็นเรื่องของการขัดต่อหลักกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิชุมชนหลักกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่สําคัญก็คือหลักกฎหมายสากลก็คือว่าเป็นการขัดต่อ,อข้อตกลงแม่นำ้ำโขงหรือแม่น้ำโของอะกรีเมนนะคะ สวนสายยบุรีเนี่ยเริ่มโครงการหลังจากเริ่มโครงการขึ้นมาเนี่ยนะคะโดยปกติถ้าเป็นตามกฎหมายไทยจะต้องมีเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นถ้าสร้างในประเทศไทยแต่บางเอิญพอมันไม่ได้สร้างไปในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะเข้าไปเรื่องของข้อตกลงแม่น้ำโขงซึ่งข้อตกลงแม่น้ำโขงข้อแรกก็คือเรื่องของการปรึกษาหารือก็คือจะต้องมีการจัดปรึกษาหารือกับชุมชนสิ่งที่เจอก็คือว่า ขั้นตอนในการปรึกษาหารือของเขื่อนสายบุรีเนี่ยเรามองว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนและไม่เป็นไปตามหลักวิชาการอย่างเช่นผู้ที่ได้รับผล,ผลกระทบเนี่ยทั้งหมดคือ8จังหวัดลุ่มน้ําโขงมาตั้งแต่เชียงรายยันไปถึงอุบลแต่มีการจัดประชุมแค่4ครั้งในบางจังหวัดและการประชุมนั้นก็เลือกที่จะเชิญบางคนเข้าไปไม่ไม่เชิญบางคนคือไม่มีการประกาศโดยทั่ว การให้ข้อมูลก็ไม่มีการเอาข้อมูลมาเผยแพร่โดยทั่วไปใช้วิธีอ้างว่ามันมีอยู่ในเว็บไซต์ซึ่งเราเคยขนขนาดเราที่เข้าอินเทอร์เน็ตประจำารือไงค่ะยังคนยากเลยแล้วนับภาษาอะไรกับชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งของที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตถึงที่สุดเขื่อนไซยบุรีจะส่งผลกระทบกับคนประมาณ60ล้านคน อยากให้รัฐก,กลับไปมองว่าจริงๆความมั่นคงทางพลังงานที่รัฐพูดถึงมันใช่ความมั่นคงทางพลังงานที่ประชาชนต้องการจริงหรือไม่หรือมันเป็นเพียงแค่ความมั่นคงทางพลังงานของคนแค่หยิบมือหนึ่งที่เป็นคนที่มีอํำนาจในสงังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐสามารถที่จะกลับใจได้ที่จะกลับมาดูแลประชาชนที่แท้จริง เป็นประชาชนที่เป็นแมสที่เป็นประชาชนทั่วไปประชาชนทั่วไปใช้พลังงานไม่เยอะหรอกค่ะถึงแม้เราจะใช้คอมพิวเตอร์ใช้ดูทีวีมีตู้เย็นพัดลมเราก็ยังใช้ไม่เยอะเท่ากับภาคอุตสาหกรรมหรือพวกห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแล้วตอนนี้มันมีการรณรงค์เรื่องการพลังงานทางเลือกเยอะมากซึ่งรัฐไทยสามารถทําได้ก็ยินดีนะคะกับการที่ตอนนี้ทางสภาปฏิรูปก็มีการผ่านกฎหมายเรื่องของโซลาร์เซลล์ เข้ามามเรื่องนี้เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เชื่อว่าถ้าหากได้กลับมาทันมามาทบทวนจริงๆเขื่อนเองก็อาจจะไม่ใช่ทางออกของการไปผลิตพลังงานหรือเป็นการเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานอีกต่อไป